ยมานี่ โอ้โอ้โอ้ เอาอะไรคะเดี๋ยวมามุงมาเร็ว เร็วเร็ว เร็วอันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสามมาเร็วเร็วเอามามุงใหม่ นะไม่ไม่เข้าใจไม่ไม่เข้าใจ ไม่ไม่ไม่เข้าใจจะเอาอะไรนะหมูอ้วนจะเอาอะไรนะ หมูอ้วนจะเอาอะไรนะ หมูอ้วนจะเอาอะไรอีกอะหมูอ้วนกินข้าวไปแล้วอะกินยังไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำอะ หมูจะหมูจะกินอีกแล้วเหรอ นะ หมูจะกินอีกแล้วเหรอโอ้ขี้โมงนะ หมูจะกินอีกแล้วเหรออู้ โอ้ มามามา เอามามาเร็วๆมามาเอามามาเอามามาโอ้ รัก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 โอ้รักมานี่รักไหมมารักไหมโอ้รักรักมารักฝั่งนี้สิอย่าหันตูดไปให้พี่เขาดู รักฝั่งนี้ไหนไหนรักรักรักไหมอ่ะรักรักรักยังไงมองไหมหนึ่งสองสามเอามองไหมเร็วๆเอามองไหมเร็วๆไหน มองไหมอันหนึ่งสองสามเฮ้ยอันหนึ่งสองสามใครทำไม้กวาดร่วง ใครทำไม้กวาด ใครทำไม้กวาดร่วงว้าย ใครทำไม้กวาดร่วงอ่ะหนูหนูเป็นอะไรไอ้นี่เป็นอะไร เป็นอะไร อืมไอ้นี่เป็นอะไรไอ้นี่จะเอาอะไรไอ้นี่เพิ่งกินข้าวไปนะลูก ไม่ถึงชั่วโมงเลยนะแม่ยังไม่ได้เก็บล้างด้วย ยังไม่ได้ล้างเลย ทำไงกับมันน่ะหืมหืมโอ้ ใครเล่นของกระจัดกระจายเต็มบ้านเลย ใครเล่นของ ใช่หนูเปล่า หืมใช่หนูเปล่า พอแล้วให้มันแห้งๆก่อนค่อยกินนะคะ